สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านอาเซียนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟากฝั่งของมาเลเซีย ที่ทางมาเลเซียได้มีการนำเสนอให้ภาษามาเลเซียเป็นภาษาที่2ของอาเซียน แล้วก็เราจะมาปิดท้ายกันที่ข่าวดีๆของประเทศเราเองนะครับ โดยดัชนี Global Health Security Index ได้จัดให้ประเทศไทยได้อันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านความมั่นคงทางด้านสุขภาพ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกเลยนะครับ โดยเป็นท่าทีจากฟากฝั่งอินโดนีเซีย หลังจากที่ทางการมาเลเซียต้องการให้ภาษามาเลเซียกลายมาเป็นภาษาที่2ของอาเซียนนะครับ ซึ่งต้นทางของเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่นายอิสมาอิลซาบรียาคอบ นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ได้มีการกล่าวในงานแถลงข่าวระหว่างการเยือนกรุงจาการ์ตาเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ว่านายโจโกวิโดโด ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย ได้มีการตกลงให้เสนอภาษามาเลเป็นภาษาที่2ของอาเซียนในอนาคต ในขณะที่ก่อนหน้านั้นนะครับ นายอิสมาอิลซาบรียังกล่าวว่า โดยทั่วไปในภูมิภาคอาเซียนมีคนพูดภาษามาเลได้ทั้งในอินโดนีเซีย บรูไน สิงคโปร์ ภาคใต้ของประเทศไทย ฟิลิปปินส์ตอนใต้และบางส่วนของกัมพูชาและลาว ดังนั้นจึงสมควรให้ภาษามาเลเป็นภาษาราชการของอาเซียน ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ได้มีสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา ว่านายนาดิมมาคาริม ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรมวิจัยและเทคโนโลยีของทางการอินโดนีเซีย ได้มีการออกแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษร ปฏิเสธข้อเสนอของมาเลเซียที่จะให้ภาษามาเลเป็นภาษาที่2ของอาเซียนนะครับ โดยในแถลงการได้ระบุว่าภาษาอินโดนีเซียน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่า เนื่องจากเป็นภาษาที่ใช้กันมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และใช้ใน 47 ประเทศ อย่างไรก็ตามข้อเสนอของมาเลเซียจะถูกนำมาศึกษา และอภิปรายในระดับภูมิภาคต่อไป พร้อมกระตุ้นให้ประชาชนร่วมกับรัฐบาลส่งเสริมภาษาอินโดนีเซีย ทีนี้เราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวดีๆของประเทศไทยนะครับ โดยจะเป็นรายงานข่าวจากเพจ Bangkok I Love You ซึ่งเป็นข่าวของการที่ Global Health Security Index หรือว่า GHS Index นะครับ ได้มีการยกไทยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย อันดับที่1ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรวมถึงยังได้เป็นอันดับที่ 5 ของโลก ในเรื่องของความมั่นคงทางด้านสุขภาพในปี 2564 โดยรายงานข่าวนะครับได้แจ้งว่าจากรายงานดัชนีความมั่นคงทางด้านสุขภาพของโลกหรือว่า Global Health Security Index หรือว่า GHS Index ในปี 2564 พบว่าประเทศไทยมีคะแนนรวม 68.2 คะแนน โดยแยกคะแนนและอันดับของประเทศไทยตามเกณฑ์พิจารณาทั้งหมด 6 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการตรวจและการรายงานได้ 91.5 คะแนน ซึ่งสูงเป็นอันดับที่ 1 ของโลก ด้านที่ 2 ด้านการรับมือและตอบสนองอย่างรวดเร็ว ได้คะแนน 67.3 คะแนน สูงเป็นอันดับที่ 2 ของโลก ด้านที่ 3 ด้านระบบสาธารณสุขได้คะแนน 64.7 คะแนน สูงเป็นอันดับที่ 10 ของโลก ด้านต่อไปครับ ด้านป้องกันโรคได้ 59.7 คะแนน สูงเป็นอันดับที่ 10 ของโลก ต่อมาด้านที่ 5 ครับ ด้านการปฏิบัติตามบรรทัดฐานของนานาชาติได้คะแนน 68.9 คะแนน สูงเป็นอันดับที่ 10 ของโลก และด้านที่ 6 ด้านความเสี่ยงของสภาวะแวดล้อมได้คะแนน 57.2 คะแนน สูงเป็นอันดับที่ 88 ของโลก ดังนั้นนะครับ ประเทศไทยจึงมีคะแนนรวมด้านความมั่นคงทางด้านสุขภาพสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของโลกจาก 195 ประเทศ ที่มีคะแนนอยู่ที่ 38.9 คะแนน และนั่นก็ทำให้ความมั่นคงทางด้านสุขภาพของประเทศไทยสูงเป็นอันดับที่ 5 ของโลก เป็นอันดับที่ 1 ของทวีปเอเชีย และแน่นอนได้อันดับที่ 1 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย และนอกจากนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการรายงานความมั่นคงทางด้านสุขภาพของโลกครั้งก่อนหน้านี้ในปี 2562 พบว่าอันดับคะแนนรวมของประเทศไทยดีขึ้น 1 อันดับ จากอันดับที่ 6 ของโลกในปี 2562 มาเป็นอันดับที่ 5 ของโลกในปี 2564 ครับผมทาง Up Comment ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Bangkok I Love You มาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมและนั่นก็เป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านอาเซียน แล้วก็รวมถึงข่าวดีๆของประเทศไทยด้วยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ